เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ วัดพระธาตุดอยกองมู นายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางอารีแสนสม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมพิธีตักบาตร เพื่อบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล จากนั้นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมเสรีพิทักษ์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอนจำกัด นายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเพื่อถวายเป็นสักการะ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต โดยมีนางอารีแสนสม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมพิธี